นี่ไงล่ะไปอยู่ในน้ำ ตอนนี้คือ ไม่บัก อันนั้นมันโคตรตื้น รุ่นโคตรรุ่นแม่ ใช่ก็ต้องกลับมาทำแบบนี้ โอ้โคตรเบื่อชิบหาย แล้วอยู่บนใบบัวมันมีดินได้ยังไง จะไปแดก บูลิ่ง เริ่มไปแดกน้ำ น้ำประดาน้ำงมหาหวยได้เลยไปทำคลิปลงน้ำไปแล้วว่า3 รอบ ทำคลิปตั้ง3 รอบแล้วลงน้ำอ่ะ ใครอยากดูก็ไปดูกูรอคนติดตามกูอยู่กูต้องการคนติดตามกูครบ 1,000 คนกูไม่ต้องการ1 ล้านซับกูต้องการ 1,000 คนเท่านั้น เอา มึงเอาตู้เกลือไม่กูใช้นะ อุ้ยพี่เหนียวอยากใช้เจ็ ไม่อยาก ทำไมมันเหมือนรูปเอมันเหมือนรูปเอวี
The zombies are coming.
ลูกของอีกระเทย สังหารตายไปหมด น้ำประดาน้ำงมหาหอย เอาเงินมา เอาเงิน ล่อมันออกมา ประดาน้ำนักประดาน้ำงมหาหอยเหรอ รวม skin ที่กูมี จากตัว skin ที่มี สาวตอนสาวๆยังสวยเลยอะ ตอนมึงมีชีวิตมึงน่าจะสวยมากนะแต่มึงตอนตายโอ๊ย ขนาดน้ำโคตรตื้นยังดำได้เลยมึงดำขี้ตมเลย มึงไปงมหาหอยไกลๆไหมอะมึงผลักมัน โอ๊ย ไปเลย ไป ไปไอ้เยอะโอ้อะไรปิวอ่ะ อย่าหยุดผลักมึงออก อย่าเข้ามากูไม่เข้า อย่าเข้ามา ไปอย่าเข้ามาว้า ที่จะใช้เงินแก้ปัญหา เอาอ่ะ มันผ่านกระดิ่งตกแมป อย่าเข้ามา ไม่ทำ กูผักคลื่นได้ว่ะ นักกีฬาตัวคือตัวมึงหนุ่มๆตัวมึงยังไม่ตามมึงจะหล่อมากมึงเอาเงินตูดมึงมานี่เลย มึงผักปิวอ่ะ โอ้มาแถมสองมาแถมสองว้ายอะไรปิว เจอฝ่ายฟ้าฟาดแน่ฟาดใส่ ชักกระดุยมึงแบบ
The zombies are coming.
จัดการปาด จัดการให้มันตายหมดช็อตจะมันไม่จนในน้ำ ถ้าช็อตถ้ากลัวสายฟ้ามาสายฟ้ามาจุ่มน้ำแล้วมึงตายหมดทุกตี มึงไม่ต้องมาเลยกูช็อตคำก็คือน้อง ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมากูจะได้ วันนี้กูจะได้เจอตัวใหม่ซอมบี้ตัวใหม่ ใช่ไหม ลิโก กู ตัวคือเรื่องกูไม่ใช้ กูดองเค็ม ดองเค็มปี เจ้าเลยสายฟ้า ว้าย ไม่ได้อยู่บนบกยังได้เลย ไว้ อย่าเข้ามา มันมาเป็นปี เดี๋ยวกูเอาจริงนะกูมีตัวติดใบมะกรูดเพียบเลย กูมีใบมะกรูดกูได้โมลิงไงมาไหม ฮิวกูจะไม่ใช้มึงแถมมึงเป็นสายพิชุตเตอร์ด้วย ดูยังมึงดูยังเป็นพิชุตเตอร์นี่มันควายนี่หว่าพีไงกูจักมันความควายอ่ะ กูไปเล่นทีวีดีเฟนไหมวะ จะได้เจออะไร กระดานโต้ขึ้นโอ้วางแผนเหรอ ก็มีไอดีดีๆกูไม่แพ้สำรองเรียบ อย่ามา เขามากูมี damage คูณ2กูมี damage คูณ2ตาย โดนเผาไหม้ในน้ำไปเลย อย่ามาขวางทาง อีแผนวางแผนกูมีแผนสำรอง กูมีระเบิดถ้ามึงเข้าใกล้มากกูจะวางระเบิด กูมีอันเตี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมพวกกูนี้ไหม ห่อไหมห่อไหม กูได้ไว้พวกกูเพิ่ม นี่ไง นี่คือแผน พระลูกสำรอง ชี วางระเบิด ชีบชีบ กูไม่ได้เงินด้วย ไปเอาเงินไปซื้อสกินหมดแล้วก็กูเอาอันนี้ไปซื้อ เฮ้ยใครมีเซตนี้ออกไว้ว่าได้หมด ใครไม่เคยมาด่านนี้ใช้เซตนี้ได้เลย จะไปสายไปก็เล่นสายนี้ จะได้ตัวเลยกูเล่นตามใจเลยกูอยากตามใจตามส้มตำไง กูต้องทำ
เฮ้รีโมทอยู่ไหนนะสั่งงานด้วยเสียงจาก iGate Plus ดีกว่า
ฮะต้องใช้เงินคืน2,000กูมีสำรองอยู่แผนกู กูคิดไอเดียอะไรออก บอล เส้นนี้ หอม บรรยากาศอะไรกี่ฮะ ฮะ ฮะ มึงว่าไงกูช่างมันหล่อไปแดกไงน้ำ ตอนแรกกูมันก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ บรรยากาศที่30ก็ดี ดาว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  ลงไปงมหาหวยตั้งไล่ลึกตั้งไล่ลึกสูงลึก ตัวที่หามาเองนั่นก็มีเฮ้ยเอาเงินไม่คุย ดาวดาวนะ เดี๋ยวมันก็งงไม่หาหวย ใจลำ ไปแดกไงน้ำ ย้อนเวลาไปกับไปหาเธอ รีบรีบเอาได้แล้ว ดาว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  สุภาพบุรุษสุภาพสตรี จะไปมันถึงเลเวล 4ลากโหนดาวดาวดาว อีกเลยน้อยคุณ เหมือนกูเล่นเซสายฟรีว่ะ กูเป็นสายเติมยังไงวะกูยังไม่ได้เติมกูเติมนิดหน่อยเมื่อกูเหลือศูนย์
เฮ้รีโมทอยู่ไหนนะสั่งงานด้วยเสียงจาก iGate Plus ดีกว่า